ค่ะก็คือยุคนี้มันเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นว่าน้องสอนทำน้องจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนคำให้มันเป็นภาษาสมัยใหม่แต่ก็ไม่ได้หลุดจากแนวทางเดิมที่พระพุทธองค์ท่านสอนนะคะ แต่ปรับให้เข้ากับคนรุ่นใหม่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนรุ่นเก่าบางทีเราต้องยอมรับในความเป็นคนรุ่นใหม่ของเด็กรุ่นใหม่บ้าง นะคะไม่ใช่ประเภทแบบว่า เราจะต้องไปชี้ให้เขาเดินตรงเดินซ้ายเดินขวาเราต้องถามเขาว่าเราบ่อยเขาเดินตรงทำไมเขาถึงเดินซ้ายทำไมเขาถึงเดินขวาเขามีสาเหตุและเหตุผลอะไร มันเป็นยุคที่เราต้องรับฟังเขาแล้วล่ะค่ะตอนนี้อันนี้ เริ่มมาเรียบเรียงแล้วก็เริ่มวิเคราะห์ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งที่พวกเราทำกันอะคุณต้อไม่ว่าจะเป็นพี่ทีมแอดมินหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นการ action นะคะเป็นการ action อย่างหนึ่งซึ่งอยู่ในพื้นฐานที่น้องได้บอกเราว่าบางครั้งเราต้องมีการแสดงในเรื่องของ action หรืออะไรบ้างออกไป ไม่อย่างนั้นนะมันจะไม่กระแทกแล้วพอมันไม่กระแทกเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันคือหมายถึงว่ามันก็จะไม่มีแบบมีการหยิบยกไปพูดหรืออะไรก็แล้วแต่จนมาถึงวันนี้อันนั้นอะไรคะ
คือ ผมเคยใช้
ใช่ใช่
คำว่าตอนที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่ ผมถูกกล่าวหาว่าไปดู เหมือนลักษณะไปกล่าวพาดพิงคนนั้นคนนี้อะซึ่งผมก็ตอบไปแล้วว่าบางทีเราพูดเรียบๆ monotone เนี่ยมันก็ไม่กระแทกคำว่าไม่กระแทกหมายความว่ามันไม่สามารถที่ไปกระทบเขาได้อะพูด บางคนก็บอกพูดดีๆก็ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการแบบเอ๊ะนู่นนี่นั่นเดี๋ยวกระแทกเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็
ซ้ายฉันเห็นขวา
ทำให้เขา สะกิดใจขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นวิธีการแต่ว่าด้วยสภาวะตรงนั้นอ่ะเราไม่ได้มีอะไรที่จะไปแบบ มีเจตนาตรงนั้นเพียงแต่ว่าณสถานการณ์ตรงนั้นมันต้องทำแบบนั้นเท่านั้นเอง เมื่อเข้าสู่สภาวะปกติเราก็ เป็นบุคคลเหมือนบุคคลทั่วไปอ่ะที่สามารถพูดคุยกันได้ในลักษณะที่เป็นการใช้ปิยวาจาหรือว่าการใช้น้ำเสียงที่เป็นโมโนโทน
น่าจะ
คุยกันแบบพี่แบบน้อง
คืออย่างนี้ค่ะคุณต้อ
เทค
คือตอน
นิควิทยาอาจารย์ใช้
จิตวิทยาใช่คือตอนนี้ค่ะคุณต้อเรามองว่าเราเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติละเพราะทุกอย่างอยู่ในกระบวนการตามกฎหมายนะคะส่วนฝ่ายที่พยายามที่จะอะไรกับน้องเนี่ยเขาเริ่มวนอยู่ที่เดิมก็คือเริ่มที่จะวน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 ลูปอยู่ที่เดิมในขณะที่ในเรื่องของแง่กฎหมายของเราเนี่ยเราเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในการที่น้องให้การในชั้นศาลเนี่ยคดีแรกแล้วก็คดีที่สองเนี่ย คือเราทำให้เรามองเห็นอะไรชัดเจนชนิดที่คำให้การของน้องบางคำพูดมันเป็นคำพูดที่แบบเราเป็นผู้ใหญ่เรายังพูดไม่ได้อ่ะ แล้วน้องลักษณะของการให้การตรงนั้นของน้องเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นคือเหมือนเป็นบทพิสูจน์ได้เลยว่าไอ้ที่บอกว่าแม่กระซิบบอกหรืออะไรถามว่าให้การในชั้นศาลใครจะไปกระซิบบอกได้ล่ะคะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอันเนี้ยคือพอถ้าไม่มีเหตุการณ์ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้คนที่มีอกุศลจิตก็จะคอยคิดอยู่อย่างนั้นนะคะแต่พอมันมีเหตุการณ์ตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปบอกเลยเอ้ยฉันไม่ได้พูดนะเพราะยังไงอยู่ในกระบวนการของศาลมันไม่มีใครไปกระซิบบอกน้องได้อยู่แล้ว
มันมีนักวิชาการท่านหนึ่งที่มาให้ความเห็นว่า
ใช่ไหมคะตรง
ผู้บรรลุธรรมไม่ฟ้องใครอ่ะอันนี้ผมว่าผมเห็นแย้งนะ คือตอบสั้นๆเลยอยากให้ไปดูเรื่องอะไรนะที่ว่า พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกในซีรีส์อ่ะที่ท่านได้ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสกับ
อ่า
อาชาติศัตรูครับที่บอกเกี่ยวกับเรื่องงูอะไรในการเขียนธรรมชาติ
อ่าใช่ใช่อันนี้ไงน้องน้องไม่มาบอกนะคะว่า คุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้คือเราเริ่มมองเห็นวิธีการของน้องแล้วอ๋อน้องใช้วิธีการนี้น้องไม่มาบอกน้องไม่มาพูด
ใช่ค่ะ
แต่น้องหยิบสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์เดียวกัน
ดู
กับที่คุณต้อถามเมื่อกี้แล้วให้ทุกคนมาฟังแล้วให้น้อมจิตพิจารณาในขณะที่นั่งสมาธิ อันเนี้ยค่ะคือเห็นได้ชัดเจนคือคนเราอะเวลามันมีอคติอะถ้าเรามองด้วยความเวทนาและสงสารเขาอย่างมีทนายท่านหนึ่งเนี่ย บอกว่านั่งสมาธิกับน้องตั้งแต่เริ่มต้นวันที่น้องเชื่อมจิตเนี่ยจนถึงเสร็จเลยเนี่ยไม่สามารถเชื่อมได้คุณนั่งยังไงคะที่คุณไม่ได้ยินที่น้องบอกว่าคนที่มานั่งคนที่มาเชื่อมจิตกับน้องไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเชื่อมได้นะคะตรงเนี้ยน้องพูดอย่างชัดเจนเลยค่ะแต่คุณกลับไม่ได้ยินแล้วคุณบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนแบบพูดว่าทุกคนจะสามารถทำได้เชื่อมแล้วไปสวรรค์ได้เชื่อมจิตแล้วไปสวรรค์อันเนี้ยแสดง ต้องขอโทษจริงๆเลยนะคะแต่ต้องบอกว่าแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะ
เขาอยาก เขาอยากรู้จัก
นะคะว่า
แล้วฝันไป
มันเจือไปด้วยอกุศลจิตจริงๆอะค่ะคุณต้อ มันเลยปิดกั้นทำให้คุณไม่ได้ยินหรือไม่ได้เห็นอะไรเลยอะ น่าสงสารนะคะ
คือมันเป็นเหมือนเป็นการเตรียมภาชนะ แต่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเห็นว่ามีฤทธิ์มีอะไรอ่ะคือ
อืม
อย่างที่ผมเคยพูดอยู่ ประจำนะว่าคือเราจะไปใช้ลักษณะในการข่มขู่เอาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์เนี่ย หรือการที่เราไปน้อมจิตน้อมใจเข้าหาแล้วก็ตั้งใจจริงเนี่ยแบบไหนเราถึงจะได้วิชาล่ะ
น้องค่ะต้องใช้
คือเขาอาจจะมองในลักษณะว่าเหมือนตำหนักหรือเหมือนอะไรที่ว่ามีการจับหัวแล้วก็สั่นแบบเขาอาจจะมองไปในภาพนั้นหรือเปล่าว่าอันนั้นคือการใช้ฤทธิ์ตรงนั้นมันไม่ใช่นะ ผมว่าผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่มันเป็นในเรื่องของ มันเป็นในเรื่องของการ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะมัน เอาเป็นว่ามันไม่ลักษณะนั้นมันไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ ใช่ค่ะเขา
เขาอาจจะมองภาพไปว่าเอ๊ะ
แก่กันอ่ะเขาไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจเราต้องสงสารเขาคุณต้อว่าเขาไม่เข้าใจจริงๆ
เขาไม่เข้าใจ
คนกลุ่มนี้คือคนที่ไม่เข้าใจจริงๆแล้วก็พยายามใช้อกุศลจิตนำเหมือนที่น้องเคยบอกอะค่ะสุดท้ายพอใช้อกุศลจิตนำมากๆก็จะสำรอกแต่สิ่งปฏิกูลที่ออกจากปาก เราต้องมองเขาด้วยความสงสารนะคะคุณต้อ
สื่อสารกันนะให้เข้าใจ
ใช่
ทีนี้ผมก็ดูหัวข้อเนาะวันนี้
ใช่
เรื่องอะไรนะครับ ดูหัวข้อของ
เรานิทาน
นิรมิต เทวาจติในการแบบ ออกไลฟ์ออกรายการที่มันลุ้นตามทุกครั้งครับบางทีผมก็ไม่ได้ เห็นหัวข้ออันนี้อะไรนะ telling อะไรนะ telling story ครับหรือว่า
Story of Telling ค่ะมันเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
อ๋อ story เหรอ
คล้ายๆกับนิทานก่อนนอนเนาะวันนี้ค่ะ
ครับ
คือมันเกิดจากเมื่อเช้าไหมอะคุณต้อที่น้องเล่าเรื่อง นิมิตให้เราฟังไหมอะเมื่อเช้าอะ ใช่ไหม
อันนี้เราจะฟังเป็นนิทานกันเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เราจะฟังเป็นนิทานก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะมองในรูปแบบของการวิเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจตังเนาะใครจะพิจารณาร่วมกันหรืออะไรเราก็มองว่าเป็นปัจจตังที่รู้ได้เฉพาะตนนะคะแต่อันเนี้ยเกิดจากการที่ ด้วยแม่นกเนี่ยมีข้อสงสัยนะคะบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ได้ถามน้อง ว่ามันแปลกจังเลยอ่ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่ะ ทำไมคะทำไมอยู่ดีๆแชทเนี่ยซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วมันโดนหลุดออกไปเพื่อมีการปั่นอะไรเงี้ย แล้วมันเป็นไปได้ยังไงเหตุการณ์ตรงนี้มันเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าลูกอยู่โรงเรียนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเพื่อนฝูงอะไรก็ไม่ได้มีปัญหากับคุณครูอะไรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เรามาเล่านะเล่าเทียบเคียงกับนิทานเรื่องหนึ่งนะคะมันมีเรื่องราวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยได้ลุกขึ้นมาสอนธรรมแล้วก็พูดในเรื่องของธรรมะ ด้วยความที่เขาพูดเรื่องธรรมะเนี่ยตั้งแต่เขาอายุ5 ขวบ6 ขวบนะคะตั้งแต่เขายังอ่านหนังสือไม่ออกยังไม่เข้าใจศัพท์บางศัพท์นะคะที่อยู่ในยุคในโลกของปัจจุบันเนี่ย มันทำให้การสื่อสารของเขานะเขาก็จะสื่อสารสั้นๆตามคำที่เขาพยายามเรียนรู้นะคะ ในขณะที่เขาสื่อสารสั้นๆในขณะที่ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยได้มีโอกาสฟังธรรมะที่เขาพูดแล้วมาฟังในช่วงที่เขารีแลกซ์ในการพูดคุยเนี่ยหลังจากที่สอนธรรมะแล้วเนี่ยน้องจะมีสองอย่าง ในขณะที่สอนธรรมะแบบเข้มข้นหรือวิปัสสนากรรมฐานน้องจะไม่มีการพูดเล่น คนที่วิปัสสนากรรมฐานทุกคนจะรู้นะคะและในขณะที่สอนวิปัสสนากรรมฐานหรือ ในขณะที่น้องใช้คำว่าเชื่อมจิตบางอย่างเนี่ยน้องพูดในขณะนั้นสั้นๆแต่มีการไปขยายความอันนี้เป็นปัจจตังนะคะ มีการไปขยายความเนี่ยในลักษณะของผู้ที่กำลังทำสมาธิแล้วเขาต่อยอดกันได้นะคะตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้เพราะน้องทุกครั้งไปดูได้เลยทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นออนไซต์หรือออนไลน์เนี่ยน้องจะบอกเสมอว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้ามาด้วยความที่มีกุศลจิตไม่ใช่อกุศลจิตคุณจะได้ยินทุกประโยคของน้องที่พูด แต่ถ้าคุณเข้ามาด้วยอกุศลจิตก็จะเหมือนทนายท่านนั้นนะคะ อันนี้เราเล่าไว้ในความที่เข้าใจทีนี้มาดูว่า มันจะเทียบเคียงนิทานตรงไหนนะคะทีนี้ พอมาถึงตรงจุดนั้นแล้วเนี่ย บังเอิญว่านะคะ ในลักษณะการพูดของน้องเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยแม่จะต้องอยู่กับน้องและอาจจะต้องคอยอธิบายในบางคำพูดคือไม่ใช่แม่เป็นคนอธิบายแต่แม่จะถามชี้ชัดอีกครั้งหนึ่งว่า ลูกตรงเนี้ยลูกหมายความว่ายังไงเพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะได้ไม่เป็นการไม่มีการตีความที่ผิด ซึ่งถ้าคนมองด้วยใจที่มีกุศลจิตอ่ะเขาก็จะเข้าใจว่าบางทีแม่ตีความผิดน้องจะเบรกเลยทุกคนเคยได้ยินเวลาน้องเบรกแม่ไหมคะ หลายครั้งที่น้องเบรกแม่แบบหัวทิ่มเลยนะน้องก็จะหันมาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นน่ะผิดที่แม่พูดอะผิด อันนี้มองในลักษณะนี้แต่วันนั้นน่ะบังเอิญมันมี ผู้ชายท่านหนึ่งอ่ะตอนนี้ไม่บอกตรงๆว่าไม่ค่อยอยากจะเอ่ยชื่อนะคะเพราะว่ามีผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยที่ลุกขึ้นมาแล้วก็คุยกับน้องนะคะ แล้วเขาเรียกว่าแปลความอ่ะเวลาแปลความก็แปลความไปบางทีก็แปลความไม่ได้ตรงกับตามที่น้องต้องการจะบอกแล้วด้วยความที่น้องเองก็ คือเป็นลักษณะของการ entertain แล้วเล่นอ่ะนะคือน้องจะสามารถทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะสามารถแบบหลังจากปฏิบัติธรรมมาแล้วก็เป็นการพูดคุยกันแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าการจะตีความเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีการถามต่อไงอย่างเช่นเหมือนเรื่องดอกไม้สีเหลืองหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีการถามต่อน้องว่าน้องสิ่งที่น้องต้องการจะสื่อสารในวัยที่น้องเพิ่งอายุ6 ขวบอ่ะ น้องต้องการที่จะสื่อสารว่าอะไร ใช่ไหมคะ ถ้าถามน้องก็จะขยายความให้ฟังนะตอนนั้นซึ่งจริงๆมันก็มีคลิปที่น้องขยายความแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะ ทำให้เข้าใจซะอย่างนั้นแหละเพราะไม่ไปฟังคลิปที่น้องขยายความก็จะเอาคลิปนั้นแหละมาวนมาวิ่งมาวิ่งวนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็ เอาไปให้ผู้ใหญ่ที่ท่านไม่ได้มีโอกาสดูคลิปทั้งหมดดู เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันกลายเป็นอย่างนั้นในสังคมของโลกโซเชียลซึ่งตรงเนี้ย เรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะในการที่สำนักพุทธเนี่ยท่านได้พูด ขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธนะคะแต่เป็นแค่ผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดหนึ่งอะค่ะ ที่มีการพูดขึ้นมาเราก็บอกว่าตรงเนี้ย ต้องการที่เอาไปร้องในเรื่องของกองปราบหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นการดีที่เราจะสามารถไปแสดงตรงเนี้ย ในชั้นศาลนะคะให้ท่านได้เห็นว่าความจริงมันคืออะไรแล้วตัวท่านเองเวลามาท่านก็จะได้รู้สักทีว่าความจริงมันคืออะไร เพราะตอนนี้ท่านยังฟังความข้างเดียวอยู่นะคะ ฟังความฝ่ายเดียวอยู่ คลิปที่มันเอาไปลงอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีคำอธิบายสุดท้ายเนี่ยศาลท่านจะถามน้องว่าณขณะนั้นที่น้องพูดอะน้องหมายถึงอะไร นะคะ ในขณะที่ท่านไม่เคยมาถามน้องเลยว่าน้องหมายถึงอะไรก็คือเป็นการตีความโดยการวิเคราะห์ทิศทั้งหมดเลยก็เหมือนที่บอกอะลักษณะของการที่เอาดอกบัวมาให้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณก็ไปตีความตามความคิดของคุณน่ะ โดยที่ไม่ได้ถามน้องคุณลืมไปหรือเปล่าว่าณตอนนั้นน้องอายุแค่6 ขวบนะคะพวกคุณลืมไปหรือเปล่า หรือว่าด้วยความที่เห็นมีคนมาไหว้น้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนแบบ จิตที่มีความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรโอ้ยฉันยังไม่เคยมีใครมาแบบนี้กับฉันเลยอันนี้เป็นเด็กเป็นไปได้ยังไงโอ้ฉันรับไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย คืออยากให้ทุกคนเนี่ยกลับไปคิดแล้วก็วิเคราะห์ จิตดูจิตตัวเองดูจิตใจตัวเองว่าวันนี้ทุกอย่างที่มันเดินมาถึงตรงจุดนี้มันคืออะไรอันนี้ยังไม่ได้เข้านิทานนะคะเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟัง ในเรื่องที่น้องเห็นในนิมิตนะคะทีนี้พอเดินมาถึงจุดนี้ปุ๊บ ถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ย มันเริ่มมีคนเนี่ยเอาสิ่งที่น้องทำเนี่ยด้วยภาพที่เห็นมีคนไหวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปนำเสนอในทางที่ผิดเพี้ยนนะคะครั้งแรกเลยบอกว่าน้องเป็นเด็กพลังจิต ไปเสนอในการที่ผิดเพี้ยนแล้วก็เริ่มมีสื่อมาถามหรือมาอะไรก็แล้วแต่ ด้วยความที่เอาพูดง่ายๆว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในวงการโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็พูดทุกอย่างที่เป็นความจริงในสิ่งที่น้องเคยพูดให้ฟังหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ลักษณะของการที่คุณไปออกข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่มันยิ่งทำให้กระแสเนี่ยออกไปในลักษณะที่ไม่เป็นความจริงจนมีกลุ่มคนพวกนึงเนี่ย ที่เขาบอกว่าเขาเป็นจิตอาสาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่าเขาหยิบยกตรงนี้มาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้ออกรายการอีกเยอะแยะแน่นอนเลยคือเขามองด้วยความคิดที่มีอกุศลจิตของเขาว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ยอมที่จะเปิดใจมองอะไรเลยนะคะจนได้มีการร้อง จากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งก่อนไปร้องหน่วยงานนั้นร้องหน่วยงานนี้เมื่อไปร้องหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ในขณะที่ร้องก็ไปออกโซเชียลไปออกรายการนั้นรายการนี้ต่างๆ สื่อต่างๆก็เหมือนคอยรอถ้ามีเรื่องในลักษณะของชาวบ้านในลักษณะอย่างนี้แล้วก็มีการมาว่ากันนะฉันเอามาออกปุ๊บฉันก็จะได้เรตติ้ง นะคะแล้วหลังจากออกตรงสื่อตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะมาลงตาม YouTube ตามช่องต่างๆก็จะได้ในระยะยาวที่ได้ไปเรื่อยๆ ทีนี้ในระหว่างที่มีการออกต่างๆเนี่ยหน่วยงานต่างๆก็เริ่มมีการเข้ามาตรวจสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนที่คุณไปร้องกองปราบก็มีสืบสวนเข้ามาตรวจสอบในเดือนธันวานะคะที่ผ่านมา รวมกระทั่งพม.ที่ชุดแรกนะคะได้มีการเข้ามาตรวจสอบนะคะ